อันนี้เป็นลาบนะคะ
ไปงานก่อน
ลาบอันนี้พอดีเข้าไปในหมู่บ้านนะคะ พอดีญาติเขาให้มา แต่ว่าที่วัดไม่ทานดิบนะคะแม่ชีก็จะเอาไปทำสุกนะคะ ก็จะเอาไว้ให้คุณยายที่มาช่วยงานวัดนะคะ รับประทานตอนเย็น ซึ่งคุณยายไม่ได้ถือศีลแปดนะคะ ก็ทำเป็นอาหารเย็นไว้ให้คุณยายนะคะ ให้ผู้เฒ่าผู้แก่นะคะ ที่มาอยู่วัดได้รับประทาน ก็จะทำ โอ้ยออกหมดเลย เราจะทำง่ายๆนะคะ เราจะไม่ได้ทำยุ่งยาก เพราะว่าหมกลาบมันไม่มีน้ำ เราจะไม่ได้ห่อแบบตั้งขึ้นอย่างนี้นะคะ หมกลาบมันทำอย่างนี้ก็ได้ ห่อเล็กห่อเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะไปปิ้งนะคะ ไปปิ้งไปย่าง
หล่อแล้วว่ากินหรอกเนาะท่านผม เราถ้ากินหลายยาก็
ก็มื้อนี้ก็ได้มาบักหลายอย่าง
หวานเป็นลมขมเป็นยา
หลังจากที่ห่อหมกเสร็จแล้วก็นำมาย่างไฟ ย่างไฟให้หอม ก็จะมีกลิ่นหอมของลาบ
ไม่หดยืดเลาะของ ห้อย
คุณยายรถ ยังไง <laughs> มื้อนี้สิได้กินหมก
เดือนหกนะ
โอ้เดือน เดี๋ยวไปหมกลาบใกล้จะสุกแล้ว ยังไม่นึ่งข้าวเลยไปนึ่งข้าวก่อน
เดี๋ยวก่อนเบื้องแม่ซีเนี่ยพุ่น พุ่น
<laughs> วายจ้าเอ๋ จ้าเอ๋ บักละ ตอนนี้หมกลาบก็สุกแล้วนะคะ เดี๋ยวรอคุณยายทำงานเสร็จก่อนแล้วก็อุ่นข้าวก็จะได้กินนะคะ
ไง
แล้ว
อันนี้แล้วล้อม อ้อมบ่ตกดอก
ท่วมอยู่เด้เนี่ย ท่วมไว้เป็นหยังเด้
เสร็จแล้ว
อามองซื้อให้
มาแกะดูกันเลย
อามอง
เอากับข้าวดีให้แน่เนาะนี่ไง
หมกลาบ เสร็จแล้วหอมน่ากินมากเลย
มันแห้งมันฝนนอนมันบ่ปวดขา มันบ่ลม
หมกลาบ
ไม่ลมเลย
น่ากิน หอมมากเลยนะคะ